สวัสดีครับ อันนี้โรงแรมอะไรครับ
ปานมณีโฮเทลค่ะ
ปานมณี
yes
มีบริการอะไรบ้างครับ
เอ่อตอนเช้าเราก็จะ complimentary
สามเจ็ดยี่สิบ ยี่สิบก็ได้บอก
ให้พี่เธอ
นั่นเอาอีกแล้วสวัสดีครับ
อะไรคะ
เป็น
นี่พี่ลงโซเชียลเหรอ
ผมลง YouTube
ยูทูบเบอร์เหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เป็นยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยครับ
เหรอคะ พี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วจะไปเอาวันไหนครับ
ถ้า
แป๊วเอาเลยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนเรียกแจ็คแป๊บโฮ
นี่นี่เราเล่นอะไรกันอยู่
เดี๋ยวตอนขากลับเราก็จะ
โอเคครับ แล้ว
ไป
เอา
ค่อย
จองตั๋วกับน้องคนนั้นเขาเลย ถ้าอยากจองตั๋วก็มาจองที่หนูแต่ถ้าอยากจองตั๋วไปจองที่น้องเสื้อเหลือง
ฮึมจองตั๋ว
จองตั๋วหรือตัวเอาให้ดี
จองตั๋วครับ
พี่จะจองตั๋วใช่ไหม อันนี้เป็นตั๋วเรือ แล้วก็ในส่วนของราคาห้องพี่จะคืนเดียวนะคะ ห้องละเจ็ดร้อยสามห้องใช่ไหม
สี่สี่
อ๋อสี่ห้องเจ็ดสี่ยี่สิบแปดค่ะสองพันแปด
สองพันแปด
แล้วแล้วเรือนี่ห้องบ่ห้องบ่ต้องมีตัวมีหยังมันมาขึ้นเลย
บอบมี่เนี่ยมาขึ้นอยู่นี่ก็ได้
อ๋อ มาขึ้นอยู่ตรงนี้
ค่ะมาขึ้นเรือเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเรือมาตรงนี้เลยจอดรอรับ
อ๋อจ้าแก้ว
ค่าห้องสองพันแปดค่ะ
แล้วเดี๋ยว
คุณลูกค้าขา
เดี๋ยวมือนะครับเช็คเอาท์เสร็จพี่ค่อยเอากระเป๋าไปไว้ที่ออฟฟิศผมก็ได้
คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา ไม่เอาเอาก็กระเป๋ามานี่ยังไง
ได้ได้
มาเช็คอิน
ออฟฟิศตรงไหน ออฟฟิศตรงเมื่อกี้ใช่ไหม
แม่นบอกผมว่ากรณีเช็คเอาท์
อ๋อกรณีเช็คเอาฝากที่นี่ไว้
เช็คเอาท์เสร็จก็เอากระเป๋าไว้ออฟฟิศผมไงอ่าขึ้นเรือ
เพราะว่าเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงแต่เราขึ้นเรือบ่ายโมง
ค่ะ
ใช่ใช่
ฝากกระเป๋าไว้นี่ก็ได้
ได้ครับแล้วพนักมีพนักงาน
มันก็อยู่นี่
มีใช่ไหม
ทำไมพวกพี่มีแต่คนรวยๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยใส่ทองใส่ทองลูกกำนันกันเหรอคะเนี่ย
นี่ปะ
อยู่ไกลของมันก็เลย
ลูกเขมรครับ
ก็มี
ใช่ครับ ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube แล้วกัน
ชื่อช่องอะไรนะ
อะไรอ่ะชื่อช่องอะไรอ่ะ
เอี่ยวลั่นทุ่ง เอี่ยวลั่นทุ่งจ๊ะจ๋าลั่นทุ่ง สาวรักดัมซิ่ง สาวไทยบ้าน
เหรอ นี่พวกพี่เป็นคนดังกันเหรอเนี่ย
ก็ไม่ดังเท่าไหร่ คนติดตามก็ประมาณหกแสนกว่าคน
จังหวะกันค่ะ
อ่าสองพันแปดค่ะ
หรือว่าจังสันเลยไอ้ซอดอมากเหมือนนะเนาะมาถ่ายรูปผมบ่
มาอยู่ดิมัน
อ๋อพวกพี่คนดังกันเหรอคะเนี่ย
เราพักใส่เสียงได้ไหม
ซอดอบ่บ่มามามาวันเดย์ครับ
เอามัน
เอาพวกอ่าหลายคนนะ
อ๋อ
ผมเห็นผม
งามบองามบอตุงามบอตุจริง
ตัวจริงก็สวยสิ
ขาไล่เหรอครับ
โอ้ทำไมพูดให้อะไรอย่าง
ขาละ
อย่าบอกบอกเขา
เงี้ย
บ่
บอกความจริงเด้
อันนี้เรื่องจริง
นั่นแหละ
บ่ได้เด้บ่ได้
ก็คือเรา
เพราะว่าได้กับ
เด้
ผู้หญิงอ่ะสูงไง
อ้วนเด้
แต่ว่าตัวตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึง
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ ได้เขาเป็นคนอีสานนะ
แมน
แต่ว่าพอเวลา
จังหวัดเดียวกัน
อันนี้คนอีสานไหมนี่
พอเวลาไปดูใน YouTube อ่ะ สวย
ไม่ค่ะ หนูพูดอีสานได้เฉย
คนไหนอ่ะ
อ่าก้นกระบี้ค่ะ
คนกระบี่นะ
ค่ะก้นกระบี้ค่ะ
ได้สามีอยู่กับบี้จ้ะ
โอ้ได้สามีอยู่กระบี่
ไม่ไม่พี่คนกระบี้น้องนี้แหละบัตรประชาชนพี่มา
โอ้ แต่ผมคนถูกทีนะพี่
โอเคค่ะ อ่าบ่ายสามเนาะเรือของเรา
แล้วของพี่เขาไปจ่ายพรุ่งนี้ใช่ไหม
มันต้องลงทั้งหมดมัน
สอง
ของผมบ่ครับ เดี๋ยวค่อยพี่ค่อยไปซื้อกับผมเลยครับ
พรุ่งนี้เนาะโอเคตามนั้น
ไม่น้องลงชื่อที่
จองให้ผมด้วยเด้อ
เบอร์โทรแล้วก็ลงชื่อตรงนี้
อีเมลบ่มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปจองพรุ่งนี้นะครับจ๋ามาเอากระเป๋าเร็ว ลูกหลาคำเพง
ได้แล้ว เขาเขาเขาโอนเงินให้ฉันจังหวะ สองสี่ สองสองสี่กับห้าเอ้ย เป็นเจ็ด
อันนี้เขาเรียกว่าวินแชร์นะครับ
โอนให้หน่อยค่ะ
นี่ก็จะเอ่อเป็นลมอยู่เรื่อยนะครับ
อันนอนนี่ละอะไรอยู่อยากประหยัด
เอ่อพี่ครับอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวให้เปิดห้องให้นอนตรงนี้เลยครับห้องน้ำก็เดินไปฝั่งนี้
เอาห้องน้ำพี่เหรอ
อันนี้นอนเท่าไหร่ครับ คืนเท่าไหร่
เดี๋ยวผมสิเป็นย่ามให้พ่อ
และมีอาหารเช้าไหม
อาหารเช้าคุณลูกค้าบุฟเฟ่ต์ค่ะ บริการตัวเองเลย
บุฟเฟ่ต์นะครับ
อ๋อ บุฟเฟ่ต์
เรามีพื้นที่ให้ค่ะ แล้วก็คุณลูกค้าไปซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดตรงนู้นหรือว่าจะเป็นอ่าข้าวหมกข้าวมันข้าวยำ
ประมาณ
อ๋อ
มากินตรงนี้ได้
แถวนั้นก็มาทานตรงนี้ได้ค่ะ
มันคือบุฟเฟ่ต์เลยอยากกินอะไรไปซื้อ
ตอนกลางคืนคุณลูกค้าจะปาร์ตี้กันที่นี่ก็ได้นะคะ
อ๋อ ปาร์ตี้
พี่อย่าลงอะไรนะหนูอายคนอ่ะหนูอ้วนอ่ะหนูไม่รู้ตัวเองหนู
จะไปอายทำไม ถ้าไม่ได้เปิดดูเจ้าของจะไปอายทำไม
ไม่มีใครรู้จักหรอก
เออ ไม่มีใครรู้จักพี่หรอก
หนูคนดังนะพี่
ดังเหรอ
ดังไฟติด
ดังไฟติดติ
ใช่เวลามีปาร์ตี้อะไรหนูเป็นคนดัง
บอดอกเมาเมาแล้วก็รั่ว
ดังไฟใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ ดังไฟ
แต่ถ้าร้านอาหารเดี๋ยวผมแนะนำให้
พี่ตอนนี้ใช้ห้องได้เลยคือสองศูนย์
บ่แพง
พี่เอาเบอร์โทรพี่มีไหม
เก้า ใช้ห้องได้เลยสอง
เราได้ติดกัน
Voice in the snow เราได้ห้องแล้วนะครับเจ๊จ๋าหน้า
เบอร์ข้างล่างนะเบอร์ข้างล่าง
ตอนนี้ใช้ห้องสองศูนย์เก้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวสามห้องที่เหลือเดี๋ยวพี่เอากุญแจให้เนาะ
เอ๊ะ
แล้วเรือเราบ่ายสามนะคะ
เรือ
ค่ะ
เรือเรา
เรือ เรือ
เรือบ่ายสาม
เบอร์ข้างบนนะโทรไป
เจ๊จ๋าจะไปเลียก่อน
ค่ะ
อันนี้ห้องเขาไอทำความสะอาดเสร็จยัง
เออเช็คอินสบ่ายสองค่ะ เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง
ไม่ห้องเขาทำความสะอาดเสร็จยัง หรือว่าเข้าไปอยู่
ก็ก็ลูกค้าเพิ่งจะเช็คเอาท์ออกไปเพราะว่าเพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเองนะคะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ตอนไหน
ใช้ห้องได้ตอนนี้ห้องเดียวก่อน เอาของไปเก็บก่อน
ห้องไหน
ห้องสองศูนย์เก้าค่ะกุญแจให้น้องเขาแล้ว
ห้องสองสุดเก้า
จองไว้
แล้วก็ค่อยเข้าอีกห้องอีกสามห้อง
สามห้องค่ะไม่เกินบ่ายโมงค่ะ
กำลัง
เดี๋ยวเรียก
ไม่เกินบ่ายโมง ไม่เกินบ่ายโมงไปพักอยู่ห้องเดียวก่อนไหม
พี่จะพากันไปไหนก่อนไหม
เออไปหากินข้าวก่อน เอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะไปกินข้าวก่อน
ได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าร้านข้าวตรงไหน เราหาไม่เจอ
อยากกินอะไร แต่ว่าถ้าอยู่ก่อนเนี่ย หากินยากที่สุดคือหมู
ไม่หมูมีหมูขายก็จะซื้อไหมอ่ะ
หมูไม่เอา ผมกินหมูไม่เป็น ผมถือ ครับ อืมเปรอักปะปะขึ้นไป มา
แค่เชือกเลย
ไอ้นี่เขาเรียกเกาะอะไรนี่ เนี่ย
มายาค่ะ
เกาะเมียจริง
เนี่ยนะ
มายาเบ
แล้วที่ที่เราจะไปเที่ยวนี่โปรแกรมอะไรบ้าง
การเนี่ยนะ ก่อนเนี่ยนะ
เที่ยวรอบเลยค่ะ
มีอะไรบ้าง จากบ่ายสามโมงเนี่ย
บ่ายสามโมง
เที่ยวไปไหนขี่เรือเสื้อซื่อๆนี่คือจอดเบิ่งอยู่นี่
ถูกค่ะเสิร์นไปก็เสิร์นมา
ที่จอดเล่นน้ำครับ
มีอะไรบ้าง
เสิร์นคืออะไรอ่ะ
หืม
เสิร์นคืออะไร เสิร์นคืออะไร
มันนอกมากเลยไม่รู้จักเขามาสื่อ
เนี่ยค่ะ around here
โอ้ตาม
นี่ก็จะไปปิเละเบนะคะ แล้วก็โลสมะเบโลสมะเบ แล้วก็จะดำน้ำดูปะการังพวกนี้
อืม
ในส่วนของปิเละเบก็คือปิเละลากูน พวกนี้จะเข้าไปถ่ายรูปในนี้ แล้วก็มาหยาก็จะไปนั่งสวยๆอยู่
อืม อืม
ที่เวิ้งมาหยาตรงนั้นแต่เหยียบหาดไม่ได้นะคะเขาปิดอุทยาน แล้วก็กลับมาทางนี้ก็เนี่ยค่ะ
แล้วเราอยู่ตรงไหนตอนนี้
เราอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยแล้วทำไม อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ต้องนั่งเรือไป
ค่ะ
อ๋อ
นั่งเรือไปใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสองสามชั่วโมง
อืม เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ไกลนะครับ ก็ถ้าเรามองด้วยสายตาก็จะเห็นนะครับ เราเราจะขี่เรือหางยาว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนครับ ไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรหา
เมียก็โทรไปหาผมแล้วกัน
ไป ครับครับครับได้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 มาแม่
เอากลับเอาไป
คนนี้โสดไหมอ่ะเขาจะหิ้วกลับรถไปด้วยแหละนะ
ไม่โสดครับ
ไม่โสดเหรอ
ผัวไม่ให้โสด
โสด
คนไม่ให้โสด
ผัวไม่ให้โสด
กี่สิบแล้วเนี่ยคนนี้สวยนะน่ารักดีคนนี้
อยู่กับคนเลยนะมีมีกินกับคนนะอยู่กับ
ผัวไม่ให้โสด ลูกหนึ่งแล้วนะ ลูกหนึ่งแล้วนะเนี่ย
โอ้ยกับมาโปรโมทกันเนาะโปรโมทเรื่อง
มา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 อู้
บอกได้คนนี้บอกได้นะ
เอาเมียผมผมก็ต้องหึงนี่
อ๋อเมียพี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้พี่ได้เมียสวยนะเนี่ย
เอาเอาจริง ๆ ไม่ได้โกหก
จริงเหรอจริงนี่แหละเมียก็พี่ก็หนูก็พูดจริงไง
เออ
น้องน่ารักดีนะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยไหมเนี่ย
ไม่ต้องค่ะ
เราต้องดัก
ระดมทำไมไม่เอาช็อตเด็ดทันที
เนี่ย
บอกอันนั้นมันสิหิวจ้าไปนำมันว่าแมนจ้าโสดมันว่ามันว่าโสดเป็นเมียเหี่ยว
ฮะ
บอกเสือเหลืองกันนะ
น้องคนนี้โสดนะคะ พี่คนนี้จะหิ้วไปด้วยนะเนาะน่ารักดีนะเนี่ย
บอกว่าผัว บอกว่าผัวไม่ให้โสดจ้า
ยังไปโปรโมทลูกนึงเราได้หนีมันวะ
เฮ้ย
โสดก็โสดเสียง
ห้องไหน ห้องไหนนี่
หัวมันเลย
หามึงเอ้ยกูกำลังสิเกิดว่าสันจ้า
เออ
หัวที่หัวคือบอกบอก
กูกำลังสิเกิดว่าสัน
พาที่ไปเลยคีเรื่อง
ห้องไหนอุ้ม
เออ
ห้องไหนอีก
เราจะได้คนเดียว
มีเปิดเปิดสี่ห้อง
อู้
ไม่สี่ห้องก็ยังไม่เข้ามาห้องนี้
ทำไมก็ต้องมีไดร์ไปผมไดไดร์เป่าผม
เอาผู้หญิงต้องเป่าผม
อ๋อ
ได้เจอ
ในการ์ดเหรอเอามาเสียบดิ
ได้เจอผีพีพี
เสียบไหมมันเป็นกุญแจ
เอ้า
เจอผี
เสียบก็นี่
เสียบทำไม
เปิดเองไง
เอาเปิดเปิดเองก็เองห้องนี้
ไปเรียนเนี่ย อืมหิวเขาวยัง
ว้า
หิวเขาว
อีหยังนี่จังสี่นี่
อุ้ยพี่เหี่ยวกระเป๋าสะพายหลังเขาเด
ขอยัง นี่ไม่เขานั่นแหละ
อืม
อยู่ทางล่างเรื่องเอาขึ้นมา
ยัง
เฮ้ยไม่รู้แล้ว
อืมคาตาอันนี้
ห้องนี้
เอิ่นเปล่าเอิ่นเขาขึ้นมาไว้โห
ห้องใครแน่เลยนะครับ คืนละเจ็ดร้อยนะครับ
ใครแน่อยู่
ใครแน่ครับโอ้ยจ๋ากำลังสิเกิดเลยเมื่อกี้เนาะจ๋าเนาะเขาว่าโสดที่พ่อเอ้ย
อื้อ เฮ้ยทำไมมันมีริบบิ้นอย่างนี้ด้วยเว้ยปั่น
มึงไงลูกสาวแทนมือนี่
ได้แล้วเมื่อคืนตอกไปแล้วดอกหนึ่ง
อืม
โอเค
เดี๋ยว
อืมอุตส่าห์ออยว่าสั่น
เราจะจัดให้สาสมใจเลยว่าซั่นคือเจียวมึงหายใจน้ำมาท่านมึง
เราต้องเอาท่าอะไรวะคืนนี้
อืม ฮะ
ลูกจ๋าไม่
ดิกชันนารี
อิชนาลีใช่ไหมอู้คือว่าเปิดเอวะไปะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
ขอจานเสียบ
สวัสดีครับ